มีหลายคนที่ได้สัมผัสพระเยซู แต่ก็ไม่เกิดการอัศจรรย์อะไรขึ้นกับพวกเขาเลย
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ สิบเอ็ด มกราคม แค่เชื่อก็ได้รับ มาระโกบทที่ ห้า ข้อ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เพราะคิดว่าถ้าฉันได้แตะต้องเพียงฉลองพระองค์ ฉันก็จะหายโรค ทันใดนั้นโลหิตที่ตกก็หยุดแห้งไป และหญิงผู้นั้นรู้สึกตัวว่าโรคหายแล้ว
คุณเคยได้ยินคนในโลกนี้พูดว่า ฉันจะเชื่อเฉพาะสิ่งที่ฉันมองเห็นด้วยตาตัวเองไหม นี่คือวิธีคิดของคนทั่วไปในโลกนี้ แต่วิถีของพระเจ้าไม่เป็นอย่างวิถีของโลก โลกจะพูดว่า ถ้าฉันไม่รู้สึกถึงมัน หรือไม่ได้มองเห็นด้วยตา ฉันก็ไม่สามารถเชื่อได้ว่าการอัศจรรย์เกิดขึ้นที่นี่จริงๆ แต่พระเจ้าตรัสว่าถ้าเจ้าเชื่อก่อนที่จะรู้สึกหรือมองเห็นมัน เจ้าก็จะได้เห็นการอัศจรรย์นั้น ต้องเชื่อก่อนที่จะได้เห็นหลักฐานของสิ่งที่เรากำลังเชื่ออยู่ จึงจะเรียกว่าความเชื่อได้ ความเชื่อเป็นเหมือนตัวจุดชนวน แล้วพระเยซูเป็นเหมือนดินระเบิด ในเรื่องราวของการรักษาโรคของหญิงโลหิตตกคนนี้ เราจะพบว่ามีหลายคนที่ได้สัมผัสพระเยซู ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมาระโกบทที่ห้าข้อสามสิบเอ็ดแต่ก็ไม่เกิดการอัศจรรย์อะไรขึ้นกับพวกเขาเลย เพราะเขาไม่ได้สัมผัสพระองค์ด้วยความเชื่อ แต่หญิงคนนี้ที่โลหิตตกมา สิบสอง ปี แล้วได้มาหาพระองค์และได้แตะต้องพระองค์ด้วยความเชื่อ พระองค์ก็รู้สึกว่าฤทธิ์ซ่านออกจากพระกาย ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมาระโกบทที่ห้าข้อสามสิบ และการเยียวยารักษาก็เกิดขึ้นกับร่างกายของหญิงคนนี้ การได้ยินว่าพระเยซูนั้นเป็นคนดี ถ่อมสุภาพและอ่อนโยนเพียงใด เป็นตัวจุดประกายความเชื่อของเธอ ให้เชื่อว่าพระองค์สามารถและยินดีที่จะรักษาเธอ ดังนั้น เธอจึงมุ่งมั่นที่จะเชื่อ แม้ว่ายังไม่มีหลักฐานอะไรปรากฏออกมายังร่างกายภายนอกของเธอเลยก็ตาม เธอพูดว่า เธอเคยมีประสบการณ์หายโรคมาก่อนที่เธอจะเชื่อหรือเปล่า ไม่เลย เธอเชื่อก่อนว่า พระเยซูทรงดีและมีฤทธิ์อำนาจที่จะรักษาเธอได้ แล้วเธอก็ทำตามในสิ่งที่เธอเชื่อ ทันใดนั้น เธอก็สัมผัสได้ว่าการเยียวยาเกิดขึ้นในร่างกายของเธอแล้ว ในทำนองเดียวกัน พระเจ้าต้องการให้คุณเชื่อในความดีและความรักที่พระเจ้ามีต่อคุณก่อน พระองค์ต้องการให้คุณรู้ว่า พระองค์เต็มใจที่จะรับคำแช่งสาปแทนคุณ เพื่อให้คุณได้รับการอวยพร และพระองค์จะมอบสิ่งดีทุกสิ่งให้กับคุณ ผ่านทางพระคริสต์ได้อย่างไร ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อ สามสิบสอง พระองค์ทรงต้องการให้คุณสารภาพด้วยความเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนั้นจะดี และมีใจคาดหวังที่จะเห็นสิ่งดีนั้นเกิดขึ้นจริงๆ และจากนั้นไม่ว่าปัญหาของคุณจะอยู่กับคุณมานานเท่าใด ไม่ว่าคุณหมอจะบอกคุณว่าอย่างไร การเยียวยารักษาและการรื้อฟื้นให้หายดีจะออกมาแทนที่ปัญหานั้น และคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณเชื่อ
เชื่อในความดีและความรักที่พระเจ้าทรงมีให้กับคุณ เชื่อในฤทธิ์อำนาจว่าพระเจ้าทรงสามารถ แล้วคุณก็จะได้รับในสิ่งที่คุณเชื่อว่าจะได้รับ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอเชื่อพระองค์ด้วยสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจ สิ้นสุดกำลังความคิดของลูก แม้ว่าตาของลูกยังไม่เห็น แต่ลูกขอเชื่อในพระสัญญาว่า พระองค์จะทำการอัศจรรย์เพื่อลูก ไม่ว่าปัญหานั้นจะใหญ่แค่ไหน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน